说，其实泼水节呢，不是只是泼水而已，但是还有其他的用具，还有玩具。对，
水枪吗？那一类的。
对对对对。
เริ่มจากเสื้อก่อน
他说就由服装开始，对。
เอ่อต้องถ้าจะเล่นต้องเปลี่ยนนะครับรู้ไหมฮะถ้าจะเล่น
他说一般上泼水节的时候呢，大家都会穿上那种花花的衣服，所以待会如果要泼水呢，就要由由你们去换衣服，先去换个衣服。
คือคือปกติปกติแล้วเนี่ยนักแสดงโดยทั่วไปเนี่ยเราจะให้ไปเปลี่ยนในห้องแต่งตัวแล้วค่อยออกมาใหม่แต่เนื่องจากว่าเราก็ไวๆกันทั้งนั้นโอเคไม่ต้องแปลครับเสื้อมาเลยฮะขอเสื้อเสื้อมาเลยฮะพร้อมอุปกรณ์ต่างๆนานามานี่เลยฮะ
对，他说一般上艺人呢都是在后台换，但是你们是特别的，你们将会在就是前台换给大家看。
เอาเอาโทษบอกให้เตรียมเสื้อยืดบางๆมานี่อะไรอ่ะต้องเปลี่ยนเสื้อก่อนบอกเขาต้องเปลี่ยนเสื้อต้องเปลี่ยนเสื้อ
所以现在呢，就要让大家来换衣服了啊，来选一选，
เลือกสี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 
选看你喜欢什么颜色。
ชอบสีไหนเออชอบสีไหนอ่าใส่เลยครับต้องใส่เลยโอ้โถ
要要穿哦。
อ๋อต้องถอดข้างในต้องถอดข้างใน
哦，
ถอดนะถอดนะเอาอันนี้ถอดสูทหน่อยถอดสูทหน่อยช่วยช่วยถอดสูทหน่อยนะฮะ
对，外套要把外套脱掉。
พงรักคุณ
对对对。
ถอดด้วยกันหน่อยอ่ะ
没有没有，不错不错，里面那一间不用脱。 <laughs>
โอ้ยดูเป็นคนไทยขึ้นมาทันทีโอเคในเมื่อทุกคนมีเสื้อแล้วนะครับต่อไปคืออุปกรณ์พี่เวฟครับต้องบอกเขาหน่อยว่านี่คืออุปกรณ์ในการเล่นน้ำเราจะมีทั้งปืนฉีดน้ำเรามีหลายแบบหลายรูปแบบมากมีทั้งขันมีอะไรให้เขาเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับต้องเลือกต้องเลือก
那这些，那你们选一个，就是哪一个玩具你比较比较喜欢用的，可以选。小叮当哦，这这个是一个包包，对，你可以拿。
ต้องสบาย
OK。
โอเค
对
โอเค โอเค โอเค
对。
ทุกคนอย่าเพิ่งฉีดนะครับ โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้ทุกคนมีอุปกรณ์แล้วนะครับ อันนี้เก็บ เก็บ เก็บ เก็บนะครับ อ่าอันนี้เก็บ ถือไม้ไว้ทุกคนนะฮะ ถือไม้ไว้ทุกคนนะฮะ
这喷的太多了。
ในเมื่อตอนนี้ทุกคนพร้อมเล่นสงกรานต์แล้ว ติด อันนี้ติดไม่ได้นะครับหรือว่าไง
我们要哦，我们那个来来讲完，
โอเค พร้อมนะฮะ
ครับ
ในเมื่อตอนนี้ทุกคนพร้อมเล่นสงกรานต์แล้ว เราจะให้เขาเล่นอย่างเดียวคงไม่ได้
ครับ
ต้องให้น้องๆขึ้นมาเล่นกับเขาด้วย ขออุปกรณ์คัดเลือกน้องๆหน่อยมา
啊，他说会让粉丝们上来台上跟你们一起玩泼水，
แล้วแน่นอนสงกรานต์
这是你们的粉丝们。
สงกรานต์เวลาเล่นต้องเล่นเป็นทีมเล่นหลายๆคน เราจะให้แต่ละคนนะครับเลือกน้องขึ้นมาได้คนละสองคน
那你们一个人选两个粉丝，两个，一个两两个粉丝上来。
โจโจ้ สองคนฮะ
<laughs> 这漏水了，เขาบอกว่ากระถางมันรั่วอ๋อคว่ำหน้า他说这个这个不不可以到向向下倒，
โอเคโจโจครับสองคน
因为这有洞。对，你要把它对对对。
โอ้ยฉันชอบเพลง หมายเลข A A สอง เดี๋ยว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 แหม A หนึ่งเงียบเชียวนะแหม A สอง A สอง B หกศูนย์ ห้าศูนย์สองศูนย์ครับอยู่ไหมครับไม่อยู่จับไมค์อยู่ไหมครับ A สอง B หกศูนย์ห้าศูนย์สองศูนย์ครับนับหนึ่ง นับสอง อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับใช่หรือเปล่าใช่หนูเปล่า ใช่ไหมฮะ อ๋อเป็นคนจีนเหรอฮะเป็นคนจีนใช่ไหมฮะพี่เวียเป็นคนจีน
ขออนุญาต
พี่เวียถามเขาว่าใช่ไหม
请问你的票？哎，你的票是不是 A 二 B 六零，对不对？那五零二零哦。好，来，请。
อ่าเชิญเลยนะครับ
ไม่มีบัตรเหรอ
อะไรนะ พร้อมพร้อมพร้อมหมายเลขต่อไป E E อยู่ไหน E อยู่ไหน E หนึ่ง ฟังนะครับ E หนึ่ง แล้วก็ E C ยี่สิบหก หนึ่งห้าสองศูนย์ครับ อยู่ไหมครับถ้าอยู่ยกมือสูงๆให้ดูหน่อยอยู่มาเลยครบแล้วเรียบร้อยทีมโจโจชนะนี้ครับ
周周这里请。
โจโจ อะไรครับ โอเคต้าชู อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ ทีมต้าชู หมายเลข B B สอง Y B หนึ่งเงียบเลยอ่ะ B สอง B E แปดสิบ B แปดสิบอยู่ไหมครับมาเลย อยู่ไหมครับ
ฝั่งนู้นครับมีแล้วฮะ
อ่าอยู่นะครับอ่าอยู่นะครับ
โอเค
หมายเลขต่อไป หมายเลขต่อไป B B หนึ่ง B หนึ่งนะครับ B C เก้าครับ B C เก้าอยู่ไหนครับยกมือ B C เก้า อ้าวมาเลยมาเลยพร้อมนะฮะโอเคทีมต้าชูครับต้าชูต้าชู
来大叔那边请。
เหวินเหวิน คนต่อไปคือทีมเหวินเหวิน หมายเลข D ด็อก D หนึ่งครับ D หนึ่ง D A ยี่สิบแปดครับ D A ยี่สิบแปดอยู่ไหมฮะอยู่ยกมือ อยู่ยกมือ อยู่ไหม ทำไมเงียบอ่ะ โอเคอยู่นะฮะอยู่นะฮะอยู่นะฮะ
เดี๋ยวเขาขออนุญาตอ่านเองครับ
ได้เลยได้เลยได้เลย
อ่าเขาเรียกเองครับ
และนี่คือ และนี่คือ คนสุดท้ายในทีมเหวินเหวินครับ
B two
B A six one B A หกสิบเอ็ดครับ ใช่ไหมฮะอ่าเจอแล้วเรียบร้อยโอเคถูกต้องนะฮะ พี่เวฟครับ
ครับผมอ่าน这里请。
นี่เลยฮะ